น้ำจากอำเภอ ศรีขอรภูมิสลงธาตุมาแล้วครับ ท่วมสลงธาตุครับ น้ำเริ่มมาข้าว วันนี้ออกมาเยี่ยมลูกค้าไม่รู้ว่าจะท่วมหรือเปล่านะครับฝั่ง ฝั่งนู้น
เนี่ย อันนี้บ้านป่าวิว
บ้านเกาะแก้ว ฮะ
นี่ป่า
บ้านเกาะแก้วป่ะ
บ้านป่า
บ้านป่าวิว ครับท่วมแล้วนะครับตอนนี้นาข้าวฝั่งนู้นไม่จะรอดหรือเปล่าครับ โอ้ นู่น พี่น้องเอ้ยบ้านป่าป่าวิวอ่ะ หนักครับปีนี้ครับ
อันนี้มันจะไหลลงไป
ไหลลงไปใส่ก่อนไว้ท่านบ่ บ้านป่าเวลอำเภอสำโรงทาบเออครับ ถ้าตกมาซ้ำอีกสงสัยไม่มีที่อยู่แล้วครับชาวบ้านฝั่งนี้ นาข้าวอยู่ฝั่งนู้นนาลูกค้าเพราะว่าไม่รอดแล้วครับผม ภาวนาให้ บ้านนี้นะครับ น้ำมาแล้ว ฝั่งนู้นก็ ล้นเกือบล้นถนนแล้วนะครับ น้ำมวลน้ำนี้จะไหลลงที่ ห้วยยังก็ห้วยห้วยทับทันครับอำเภอห้วยทับทัน เอาผมมาเมื่ออาทิตย์ก่อนน้ำยังไม่ยังไม่เยอะขนาดนี้ครับ นาข้าวไม่ได้แน่ปีนี้หมดหมดกันครับปีนี้เกษตรกร น้ำแรงมากเลยนะครับ จังหวัดสุรินทร์ศรีขอรภูมิครับ น้ำกำลังมาเลยข้าวกำลังสวยเลย อันนี้พาท่านผู้ชมมาดูแปลง เกษตรอินทรีย์ของโครงการ ในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์จักรพันธ์อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดศรีจังหวัดสุรินทร์ครับ แปลงนี้เป็นแปลงอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยของเพชรตองคิงนะครับ ในการปรับปรุงปรุงดินแล้วก็หว่านพืช ท่านผู้ชมดูนะครับ ข้าวเขียวเสมอกอแต่กอดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงอินทรีย์นะครับ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่เขียวงามมากครับ แปลงนี้เป็นแปลงนานาดำนะครับไม่ใช่นาหว่าน ปลูกข้าวข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ข้าว เขาก็จะมี ถ้า คลองน้ำที่ไหลผ่าน นานะครับ เครื่องสูบนา เป็นแปลงต้นแบบอีกแปลงหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบ เป็นแปลงเพาะปลูกข้าวอินทรีย์ในโครงการของ ศูนย์จักรพันธ์นะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ ดูดิครับ โอ้โห น่าประทับใจมากครับ ข้าวเขียวขจีครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเพชรตองคิงนะครับ วันนี้ได้พาคุณพิชัย และตั้มเพชรตองคิงออกมาเยี่ยมเยี่ยมแปลงนะครับ ทั้งหมดสิบเจ็ดไร่นะครับ สิบเจ็ดไร่ปะ โอ้ ภาพจะสั่นนิดนึงเพราะว่าผมขากล้องผมไม่ได้ติดมานะครับวันนี้ อาจารย์ครับแปลงนี้อยู่อยู่อยู่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ อยู่ที่บ้านอะไรครับ
บ้านเกาะแก้วหมู่ที่หนึ่ง
บ้านเกาะแก้วหมู่ที่หนึ่ง
ครับตำบลเกาะแก้ว
ตำบลเกาะแก้ว
อำเภอสำโรงทาบ
เป็นโคก อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ครับ
เป็นแปลงโครงโครงก้าว อินทรีย์ใช่ไหมอาจารย์ครับ อ่าอยู่ในโครงการของศูนย์จักรพันธ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์จักรพันธ์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
น่าประทับใจมากนะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเพชรตองคิงครับ สิบเจ็ดไร่ครับ เป็นนานาดำเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นนาดำ
เป็นนาดำ นาอินทรีย์นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูครับ
ไปปุ๋ยอินทรีย์ส่งเขาคือกัน แต่ว่า อินทรีย์ของอิหยังน้อ
นี่นะครับ กระสอบยังมัดอยู่ต้น <laughs> ต้นไม้พยุง ครับผม โอ้อาจารย์ยาวถึงนู่นเนาะครับเนาะ นู่นเลยใช่ไหมครับ
สองล็อก สองล็อกไป
นู่นยาวไปแล้วครับสิบเจ็ดไร่
สิบเจ็ดไร่
ข้าวเสมอขึ้นเสมอเลยครับ
อ้อมด้วยจ้ะ เอายางอ้อม
มันยาว
สังเกตจากการ ทำเกษตรนะครับถ้าเป็นแปลงอินทรีย์หญ้าจะขึ้นตามคัน คันคลองคูคลองนะครับจะไม่ใช้สารเคมี อันนี้เป็นต้นยางนานะครับที่ปลูกไว้ ต้นยางนาอายุประมาณ ไม่เกินห้าปีครับ ต้นไม้พยุง พยุงบ้าน นี่แหละครับคือการทำเกษตร เกษตรที่ ยั่งยืน โดยไม่ใช้สารเคมี ครับ
โอ้อยู่พู้นจนฮอดเถียง
ยังไงแม่นบ่
ครับ
โอ้มันก็แรงไปอีกบ่
ครับ
ตามขอบ แต่ละสิบเจ็ดไร่ ไอ้มองอยู่ข้างหน้าตรงไหนของพี่น้อง
อ๋อ อันนั้น
พระราชทานสองสาม คนโครงการ
ครับ มี
สระอะไรครับอาจารย์สระสระของพระราชทานเนาะ
ครับ
โครงการเนี่ยแหละ
เป็นสระใหญ่ของของศูนย์จักรพันธ์ของสมเด็จพระเทพนี่แหละครับ ครับพามาดูบรรยากาศนะพี่น้องครับ นี่แหละคือการทำเกษตรยั่งยืนเกษตรอินทรีย์
ศึกษาให้เจาะบาดาลของ โซลาร์เซลล์ทั้งหมด
อืม
มีสอง
มีกี่บ่ออาจารย์บ่อที่ที่ทางไอ้โครงการเขาเขาเขาขุดให้
ปกติไอ้ หน้าแล้งมาแต่แม่นเฮานี่เฮาก็นี่ได้อยู่นะตามมอง
ก็หลาย หลายบ่อแต่ว่าไอ้ให้เฉพาะ
ไรบ่อเนาะ อ๋อแปลงนี้เนี่ย แปลงนี้ประมาณกี่บ่ออาจารย์
น้ำร่องเนี่ย
สองบ่อ
สองบ่อเนาะ
ครับ
นี่ก็บ่อยู่พูน
อยู่ฝั่งนู้นผมผมมองเห็นอยู่นะครับว่ามันจะเป็นโซลาร์เซลล์
แม่น ได้บ่ แต่แม่นเฮ็ดนาไปคล้ายๆคือ นาปังปี ครับ ยังบ่ได้ให้เพียงแต่บ่ได้เฮ็ด ครับ ถ้าเป็นนาปีนั่นได้อยู่ ชัดเจนเลย ผลผลิต แล้วคาดว่าครับปีที่แล้วเป็นยังไง
ปีนี้สิดีกว่า
ปีนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
น้ำมัน
เดี๋ยวช่วงที่ข้าวเขาตั้งท้องแล้วก็แตกรวงเก็บผลผลิตผมจะมาพาทีมงานของคุณพิชัยมา
รอบหนึ่ง
ครับ
ชมบรรยากาศในการเก็บเกี่ยวของ โครงการเกษตรอินทรีย์ของ ศูนย์จักรพันธ์นะครับอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบวันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้พาคุณพิชัยและคุณตั้มเพชรตองคิงเนี่ยออกมาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเยียนว่าจะมาหลายรอบแล้วติดเรื่องหนึ่งติดเรื่องฝนบ้างแล้วก็ระยะเวลาที่ไม่ไม่อ่า ไม่ตรงกัน มารอบหนึ่งแล้วครับฝนตกวันนั้นอาจารย์ผมมารอบหนึ่งแล้ววันนั้นครับผม
เฉลี่ยไร่ละ ห้าสิบโลเนาะ
ไร่ละ
หรือว่าสี่สิบ ที่ผมหว่านไป
อ๋อครับประมาณห้าสิบครับ
ประมาณห้าสิบครับ
ไร่ละไร่ละหนึ่งไร่ละหนึ่งหนึ่ง
ครับไร่หนึ่ง
หนึ่งกระสอบ อ่าครับ มั่นใจได้ครับพี่น้องครับนี่คือแปลงตัวอย่างแปลงต้นแบบของโครงการเลยนะครับ
ก็ตกเลย
โอ้ใบนี่ตั้งชัน ข้าวข้าวเวลาถ้าใบใบเขาแข็งแรงนี่เวลา
ผมแข็งอยู่ทาง
อ่ามันข้าวเขาจะไม่ล้ม
นี่ตัดบ่จัน
ข้าวเขาจะไม่ล้ม
ฝั่งนี้ตัดเนาะ
ข้าวไม่ล้มมันก็เก็บเกี่ยวสะดวก
ปกติผมใส่เคมีนี่จับนี่
ครับ
ใส่ประมาณ
ใบ
กอหนึ่งประมาณจะ
ชันชู
สี่ต้นจานต่ำ เกิน ผมไปลงจับแปลงที่ผมใช้ ทั้งหญ้าทั้งนี่
แตกประมาณ
ใบมันแข็ง
สี่ถึงห้ากอต้นนะครับ
บาดบาดมือนะ
จากหนึ่ง จากก้าหนึ่งหนึ่ง
ไปเบิ่งหน้าพุ่น
หนึ่งต้น ดูการเกิดขึ้นของไส้เดือนนะครับ ถ้านาแปลงไหนใส่เคมีเยอะหรือใช้ ยาฆ่าหญ้าไส้เดือนเขาจะไม่มาอยู่นะครับ เห็นชัดแล้วว่ามีไส้เดือนขึ้นเต็มเลยครับ ดูไส้เดือนครับ นี่คือการ เป็นแปลงนาที่ไม่ใช้เคมีนะครับ สำหรับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องโชคดี YouTube Thailand ด้วยนะครับ ช่องโชคดี YouTube Thailand ทำเป็นสาม playlist playlist นะครับ ตลาดโคกระบือ สวนเกษตรอินทรีย์ โคกหนองนาแล้วก็ ปลาแม่น้ำนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม อาจารย์เนาะ อายุก้ากี่วันนะ อายุก้าสิบห้าวัน แต่ตัวนี้ปัญหาใหญ่เรามาแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> พายุฝนเข้ามาแล้ว อ่า อาจารย์ปะเตรียมตัวดีกว่าสำหรับการถ่ายทำคลิปวันนี้อยู่ที่บ้านเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับขออนุญาตกราบพี่กราบน้องนิดนึงเพราะว่าติดปัญหาหลักมาอาจารย์เนาะพายุมาแล้วแล้วก็ <laughs> ครับ อ่า พอดีเลยครับจบคลิปพอดีครับปิดคลิปให้ อันนี้ใช้รถดำเนาะอาจารย์เนาะสิบสองไร่ใช้รถดำอายุเก้าสิบสิบก็
สิบสิบห้าวัน
สิบห้าวัน กดมาแล้วครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับฝนมาแล้วครับ
นี่มันดันกลับมา
น้ำกำลังมาฝั่งนู้นครับ
มาถึงก็เกือบแล้ว
แปลงเราอยู่ตรงนี้ครับเมื่อกี้เรามาตรงจุดนี้ จุดที่มีโซลาร์เซลล์ อันนี้เป็นคลองส่งน้ำนะครับมาจากห้วยทับทัน หน้าหน้าแล้งแล้วก็สามารถสูบส่งน้ำมาได้ครับ ที่แปลงนี้ครับ
ทางเกาะแก้ว
ดูครับกอข้าวครับ แตกกอ สวยงามเลยครับ ส่วนอยู่กลาง คันนาก็จะปลูกเป็นอ่าต้นกล้วยแล้วก็ โกโก้ครับ แปลงของลุงสารอรดีนะครับแปลงนี้ครับ บ้านกู่ตำบลกู่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ดูครับข้าวเขียวมากเลยครับ ที่เป็นเวิงๆนั้นเนื่องจากว่า ลุงแกหว่านหว่านไม่ทั่วถึงนะครับ ทำให้มันจะเป็นเวิงเขียวบ้างสลับปะปลายกับ เขียวต้องอ่อนเขียวต้องแก่ อันนี้เป็นโกโก้ ยู เอฟ สิบแปด ครับ ปลูกในร่องร่องคันนา พื้นที่แปลงนี้ประมาณ ยี่สิบหก ไร่นะครับ ยาวไปถึงรั้ว รั้วขาวๆครับขาวๆนู่น เดี๋ยวซูมให้ดูครับรั้วขาวๆ ฝนกำลังจะมาครับตอนนี้ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากครับปีนี้ทางจังหวัด ทางจังหวัดภาคอีสานตอนล่างครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนโกโก้ พืช พืชสวนครับ โกโก้ขนุน ต้นกล้วยมะละกอ ดูการแตกกอครับ การทำเกษตรอินทรีย์มีข้อดีอย่างคืออ่าเรา ไม่เน้นใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ประหยัดต้นทุนยิ่งปุ๋ยเคมีในช่วงนี้ แพงมากนะครับทำให้เกษตรกร มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการใช้ปุ๋ย แต่ปุ๋ยอินทรีย์ของเราของทางบริษัทของทางเพชรตองคิง ราคาไม่แพงนะครับ พี่น้อง อสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทีมงานคุณคุณตั้มเพชรตองคิงแล้วก็คุณพิชัย นะครับ สวยมากเลยครับยาวไปถึงกอกอฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเป็นต้นอ้อยปลูก ทำเป็นรั้วครับ ขั้นแดนไว้ครับ อย่าลืมนะครับ ปุ๋ยเพชรตองคิงครับ บริการถึงบ้านวิชาการถึงสวนนะครับ